สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ Try to Eat เรามีหอยนางรมนะครับ นี่ ผมจะให้ดูใกล้ๆ ว้าว อลังการมากนะครับ แล้วก็จะมี
นี่ปูนะคะ ปูม้า
โอ้
น่ากินมากเลย
มีสองเมนูนะครับ วันนี้ก็จะมีหอยนางรมกับปูม้านะครับ แต่ว่าหอยนางรมเราเป็นหอยนางรมสดนะครับ ท่านผู้ชมดู วิธีการรับประทานทำไงบ้างครับ
อ่ะนี่นะคะก็มีเครื่องก็คือพริกเผากระเทียมกระเทียมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็มีผักกินกับก็คือยอดกระถินนะคะ
ยอดกระถิน
เนี่ยต้องกิน พร้อมกันนะคะอ่ะคุณสาธิตเลยค่ะ
อันดับแรกนะครับ
อันนี้เลยนี่ใหญ่ๆนี่
แล้วไม่มีช้อนตักเหรอ
เออลืม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
<laughs>
A few moments later.
ปูตัวโตมากนะคะ นี่ ลองแกะดูเลยละกัน ตอนที่ซื้อมามันยังไม่ตายเลยนะคะเนี่ย แบบบางทีก็สงสารนะคะ แต่เราก็อดที่จะกินมันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันคือของโปรดของเรา
อ่ะมาแล้วนะครับ มันสดท่านผู้ชม ดูสีดูสีทีกล้ากินไหม ผมขอลวกหน่อยนิดนึงแล้วกัน เอาแช่ในน้ำก่อนนะครับ
ไม่ไม่กล้ากินสดเหรอ
ไม่กล้ากินสด ลวกแป๊บนึงท่านผู้ชม อ่า ปูตัวใหญ่นะครับ ปูม้า
แล้วคุณจะ ทำไมคุณเอามาอันเดียว
ก็นี่ไงวางไว้ตรงนี้ นี่น้ำจิ้มเราซื้อมาต่างหากนะครับ เนี่ยมากินซีฟู้ดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะ สุกหรือยัง
ไปเอามาอีกไปช้อนกับส้อมไป
อันนี้ตัวที่ลวกแล้วใช่ไหม
อืม
โอเคนะครับ อ่าเราได้หอยนางรมมาแล้วนะครับ ลวกนิดหน่อยนะครับ เราก็จะตักพริกเผาใส่
แต่ส่วนมากเห็นเขากินสดนะ
นั่นน่ะสิ ใส่กระเทียมเจียวนิดนึงนะครับเฮ้ยหอมเจียวนี่ไม่ใช่กระเทียมเจียว อ่าใส่หอมเจียวนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด นิดนึง แล้วก็ ยอดกระถินนะครับ ใส่ นี่ เป็นไงบ้าง หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ใช้ช้อนนะครับกวาด เข้าปาก อือหือ
อร่อยไหมหวานไหม
มันหวาน อร่อยมากผ่านไปหนึ่งตัวนะ
เอ้าเธอกินผักไหมเมื่อกี้
กินกิน ลวกดีกว่าผมว่า ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเชื้อโรคตกค้างนะครับเพราะว่า เราไม่ได้จับมาจากทะเลสดๆมันอาจจะมีการ กว่าจะขนส่งมากว่าจะมาถึงที่อุดรนะครับใช้เวลาพอสมควร ลวกสักหน่อยนะครับ ระหว่างที่รอลวกนะครับเรามาแกะปูเลยแล้วกันนะครับ นี่ ปูสดมากตอนลวกครับ มองตาปิบๆเลย
อร่อย
เนื้อท่านผู้ชม
โอ้มันหดมันหด
<laughs> อ่าเนื้อขาวๆนะครับจิ้มน้ำจิ้มเลย อืม
เธอมันเหี่ยวหมดแล้ว
<laughs> หวานหวาน
อันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห
ลวกละกัน ลวกมันเลย เมนูหอยกับปูนะครับวันนี้
ปกติกินกุ้งกันวันนี้ลองเปลี่ยนดู อ่า พริกเผาแล้วก็หอมเจียว แล้วก็ใส่ยอดกระถินนะครับ
ใส่ฉันน่าสงสารแท้
<laughs> ใส่นิดเดียวมันจะกบมันจะกบกันไง
โอ้
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ตักเป็นคำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อืม อร่อย <laughs>
นั่น
เอ้า
หอยตีลังกา
นี่ไปแช่ด้วย
อุ้ยอันนี้ของแถมหรือเปล่าคะนี่
หอยน้อย
หอยจิลิต
<laughs>
เซตนี้นะคะ เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะถูกมาก
ได้สิบตัวเลยนะท่านผู้ชม
ถูกมากมาก
อืม เจ็ดสิบเก้าบาทได้สิบตัวนะครับ
สั่งมาจากร้านอะไรคะ
อ่าร้าน เจ เจ Seafood อุดรนะครับ
สั่งกี่ชั่วโมงคะถึงได้
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
<laughs> รอนานมาก
คุ้มค่าการรอคอยนะครับ ใช้วิธีการไม่ใช่ไม่ใช่ย่างเอา ใช้วิธีการต้มน้ำน้ำเดือดใส่หม้อหนึ่งไว้นะครับแล้วก็ลงไปนั่นเลยครับประมาณ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราหิวมาก
สิบนาที เราหิวมาก เราเลยต้มมาเลย
<laughs> ตอนแรกว่าจะย่างนะคะ เอาเตาย่างมาไว้ข้างหลัง
ไม่ทันใจนะครับ
หิวมากเลยต้มมันซะเลย
ใส่ด้วย
นี่ดูนะคะ แบบนี้
เขาบอกว่าเออเขาบอกว่าต้องทำงั้นเลย เอาเข้าปากเลย อืม
หวาน ขออีกอันหนึ่ง
อันนี้ปูผมสั่งมากิโลหนึ่งได้ประมาณเจ็ดตัวนะครับได้ปูเจ็ดตัวกิโลหนึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาท ปูสดนะท่านผู้ชม อืม
นี่วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะมาด้วยหนึ่งคนชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงเนเน่
อ่าเด็กหญิงเนเน่จะมากินปูกับพวกเรานะคะ อึ๊บ
เอาเลยครับหยิบเลย
อู้หูดูนี่ท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวพี่โดนแกะให้น้องหน่อย
เอา
นี่นี่แกะอันนี้นี่
อ่าเดี๋ยวแกะให้น้องเลยนะครับ นี่ อ่า จิ้มน้ำจิ้มเลยครับ
เก้าอี้เรามีจำกัดนะคะก็เลยได้นั่งซ้อนกันแบบนี้ <laughs> อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะว่าฉัน
กินแล้ว
อ่ะเหรอ
แซ่บไหม
แซ่บเลย
นี่อันนี้เรา ตักน้ำจิ้มมาราดแล้วก็ซดกินโลดนะคะ มันจะมีมันปูอยู่ข้างใน โดนผมซะเนาะ
อืม มีศักดิ์เป็นหลานใช่ไหมประมาณประมาณเป็นหลานนะครับ
เป็นลูก <laughs> เป็นลูกบุญธรรม
นี่ คำใหญ่
ใครมาส่งหนูเมื่อกี้
พ่อ
ก็มาส่ง
พ่อค่ะ
ทุบยังไงนี่ เอาช้อนทุบแล้วกัน
ไปเอาสากในบ้านดิ
ได้ละ ท่านผู้ชม ใช้ช้อนทุบไปเลยนะครับ
ไป
นี่กับพี่ดน กับปู
พี่ดนแกะให้หนูด้วยสิ <laughs> แกะให้หนูด้วยหน่อย
อืม
เย้
กล้ามปู
หนูก็อยากกินเหมือนกัน
ชอบซีฟู้ดกันมากครอบครัวนี้ <laughs> โอ้
หนูมาได้ตรงเวลาพอดีเลยลูก
<laughs> อลังการมาก
หืม ต้องบอกว่าหืม อร่อย
ก็ถ้าชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ